พวกมึงไม่ต้องแปลกใจ กูก็แปลกใจเหมือนกันที่กูต้องมาทำอะไรแบบนี้ กูคิดว่าคอนเทนต์เล่าเรื่องเนี่ยมันควรจะมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาให้เป็น story สักหน่อย นอกเสียจากการแค่พูด เอาละแม่ก็หลังจากที่ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีคนสมัครสมาชิกเข้ามานะ เอาทุกคนต้อนรับกันหน่อยสมาชิกท่านใหม่เย้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยแต่งตัวแบบนี้ที่พวกคุณเห็นเนี่ยแหละ ให้รู้สึกว่าคอนเทนต์เนี้ยมันมีอะไรน่าตื่นเต้นกว่านี้ ขอพูดตรงนี้เลย ถ้ามันมีสมาชิกที่สมัครหนักกว่านี้ เช่นเพิ่มเลเวลขึ้นมา กูอาจจะเอาอะไรพิเศษมาเล่นในคลิปต่อๆไป แบบนี้ดีกว่ามันถึงจะมัน ต้องขอขอบคุณสมาชิกนะครับที่สมัครเข้ามาใหม่กันด้วยนะ ผมอาจจะไม่พูดชื่อแล้วเพราะว่ามันเยอะ เดี๋ยวมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าต้องเยอะ แต่ผมจะขึ้นในคลิปให้ละกันว่ามีใครบ้าง โอเค ไหนใครอายุประมาณ 21-22 ปีแล้วบ้างในคลิปนี้นะคอมเมนต์บอกผมหน่อย หลายคนเนี่ยมองว่าผมเนี่ยอายุน้อย หลายคนก็มองว่าอายุเยอะ แต่ถ้าให้พูดจริงๆเนี่ยคือหลายคนนะคิดว่าผมอายุน้อย อายุประมาณ 18-19 แต่ถ้าเป็นคนที่ดูคลิปผมมาตั้งแต่เนิ่น ตั้งแต่ผมทำ YouTube มาช่วงแรกๆ แล้วติดตามมาจนทุกวันนี้ เขาจะรู้ดีว่าผมอายุเท่าไหร่ แล้วก็รู้ยันหลายเรื่องเกี่ยวกับกูอะผมเนี่ยปีนี้เนี่ยผมอายุ 22 ปี อายุ 22 ปีเนี่ยเป็นอายุที่หลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้เกลียดไม่ได้กลัว แต่บางคนเนี่ยถึงขั้นผวาแล้วก็กลัวกันเลยทีเดียวเพราะอะไร อายุ 22 ปีของชายไทย หรืออายุ 21 ปีเนี่ยเราจะเริ่มทำการเกณฑ์ทหารมันเป็นอะไรที่ปวดหัวมากสำหรับชายชาตรีทั้งหลายที่อยากจะใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักอยู่กับครอบครัวเป็นห่วงข้างหน้าข้างหลังทุกอย่าง หลายคนก็ไม่อยากที่จะติดทหาร ผมเองก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ผมอายุได้ 16 ปี ผมได้เข้าเรียนช่าง ไอเราเนี่ยก็ได้บอกแม่ว่ามันมีเรียนรด.หรือเปล่า แม่ก็บอกว่ามี เดี๋ยวเขาจะเปิดรับสมัครก็มาจริงๆ อาจารย์เนี่ยบอกว่าเอาละ <coughs> เราจะทำการพาพวกนายไปเรียนรอดอเข้าเป็นนักศึกษาทหารไหนใครอยากจะไปบ้างกูยกมือเลยบอกผมไปครับผมไป ในใจตอนนั้นคืออยากจะเรียนรอดอมาก เราก็ได้ลงชื่อไป แม่ก็ยินดีด้วยทางบ้านก็โอเคมากๆที่เราจะเรียนรอดอเราก็ลงชื่อไป พอมาถึงวันที่เราจะต้องไปฝึกร่างกายของรอดอเราก็ไปฝึกแต่ประจวบเหมาะวันนั้นป่วยเป็นไข้ 38-39 องศา วิดพื้นได้งัดข้อขึ้นได้ แต่วิ่งไม่รอด เพราะว่าเขาเอาไม่กี่นาที แต่กลัวเกินไปไม่กี่นาทีเอง เขาก็เลยจับกูเนี่ยบอกว่าอ่ะงั้นอย่างงี้เดี๋ยวมึงเนี่ยรอเรียกอีกทีนึงแล้วกันไม่แน่เขาอาจจะเอาตัวสำรองอ่ะเราก็รอไปแต่ก่อนหน้านั้นน่ะเราบอกแม่ไปว่าถ้าเราติดตัวสำรองเราไม่เป็นแล้ว สาเหตุที่ไม่เป็นรอดอเพราะอะไรหนึ่งเลยกูเดินทางไม่เก่งความคิดเด็กตอนนั้น ไม่รู้จะไปยังไงต้องขึ้นรถเมล์ไป 2 อยากไว้ผมยาวแค่นั้นแหละ ไอเราก็เตรียมตัวสดิบดีสุดท้ายเราได้ติดเป็นตัวสำรอง เราก็เลยโอเคไม่เป็นไร พอเขาเรียกชื่อเราเราเป็นตัวสำรองเราบอกเขาว่าเราไม่เรียนเขาด่าเราเลยเขาบอกมึงรู้ไหมมันยุ่งยากมากเลยนะกว่าจะจัดเตรียมเรื่องราวอะไรของมึงเนี่ยฮะมึงไม่เรียนเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยอาจารย์ด่าเราเราก็หน้าหงอยไปวันสองวันสุดท้ายเราก็ไม่เรียนรอดอและเราก็ไว้ผมยาวอย่างที่เราตั้งใจในช่วงปวชถึงปวสเข้าสู่ช่วงที่เราจะต้องได้รับใบสอดอเราก็ไปรับใบสอดอก่อนสอดอแรกสอดอ3ไอสอดอ9มั้งถ้าจะไม่ผิดผมลืมแล้วอ่ะมันนานมากแล้วเราก็ไปรับสอดอตัวแรกก็ไม่มีอะไรทีนี้พอเราขึ้นปวสเขาเรียกตัวเราแล้วเขาบอกให้เราไปเอา35ไอเราก็ไปเอา35แต่เราบอกเขาว่าผมเรียนอยู่ผมขอผ่อนผันปีหนึ่งเรื่องเรียนโอเคเขาก็ให้เราผ่อนผันปีหนึ่งอยู่แล้วเขาบังคับเราไม่ได้เราก็ผ่อนผัน1ปีเข้าสู่ช่วงที่เราเลิกเรียนแล้วเราไม่ได้เรียนช่างแล้วพอเราจบปวส ตอนนั้นผมอายุได้ประมาณ19หรือ20ปีนี่แหละเราก็ต้องไปเอาสอดออีกตัวหนึ่งเราก็ไปเอาสอดอทีนี้เราก็บอกเขาว่าเอ้ยเราอะอยากจะผ่อนผันต่อเขาก็โอเคผ่อนผันได้เราก็ผ่อนผันอีกรอบหนึ่งสรุปเราผ่อน2รอบรอบแรกคือเรียนรอบ2คือจริงๆเลยคือผ่อนเล่นๆเลยนะเราก็ผ่อนไปอีกรอบหนึ่งรู้อะไรไหมการที่ผมเนี่ยผอมอย่างนี้ผมจงใจนะผมจงใจผอมนะครับปกติผมเป็นคนที่หนัก55เกือบ60แต่ทุกวันนี้ผมหนักไม่ถึง50เพราะว่าผมจงใจเพราะอะไรมาดูกันหลังจากที่เราผ่อนผันไปได้เสร็จปุ๊บโอเควุฒิปวสมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราติดทหารเราจะได้เป็นแค่ปีเดียวไม่ใช่2ปีแต่ถ้าเราไปสมัครเองเราก็โดน6เดือนเนี่ยแหละถ้าจะไม่ผิดถ้าเราสมัครแบบตรงๆไปเลยนะเข้าไปปุ๊บเรียบร้อยไปอยู่ไม่กี่เดือนแต่เราเลือกที่จะไม่สมัครเพราะเรากลัวว่าข้างในมันเป็นยังไงเราไม่สมัครอยู่แล้วเราเสี่ยงเอากูเป็นพวกชอบเสี่ยงดวงกูก็เลยเสี่ยงเข้าสู่ช่วงที่เราจะต้องจับใบดำใบแดงโอเคปีนี้แหละวันที่2เมษากูก็ไปที่อำเภอผมอยู่ลำลูกกาผมก็ไปที่ลำลูกกาเขาก็เรียกตัวเราเราก็ไปนู่นนั่นนี่วันแรกที่ไปเราก็โดนใส่เทปหนังไก่เขียนหมายเลขของเราไว้ประจำอำเภอของเราเราอยู่เลขที่เท่าไหร่อะไรหมู่อะไรเราก็เขียนไปปุ๊บเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะต้องยื่นเอกสารเราก็ยื่นเอกสารทุกอย่างมีหลายคนมากๆสมัครตอนนั้นวันนั้นถือว่าเป็นวันที่กูโชคดีมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะอะไรเราก็ไปยื่นเอกสารให้เขาเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็รอเรียกตัวอีกทีนึงเรียกตัวครั้งนี้คือตรวจร่างกาย นี่คือสิ่งที่กูกลัวที่สุดในการเป็นทหารคือร่างกายกูผ่านแล้วกูจะต้องไปจับใบแดงใบดำกูพยายามก่อนที่จะไปจับใบดำใบแดงผมอดอาหารเป็นเวลา1สัปดาห์จากน้ำหนัก 49 น้ำหนักผมเหลือ 43 44 ซึ่งน้อยมากๆผมสูง 170 ตีนผมเนี่ยแต่ก่อนผมใส่เบอร์ 42 ตอนนี้ผมใส่เบอร์ 40 แล้วซึ่งลดลงไปเล็กมากแต่ก่อนเนี่ยใส่ Converse ใส่แจ็คเนี่ยต้องใส่เบอร์ 7 เท่านั้นใส่ต่ำกว่า 7 นี่ไม่ได้มันจะต้องถ้าแบบใส่แบบพอดีแล้วก็แบบว่าสบายตีนเนี่ยต้องใส่ 7.5 แต่ตอนนี้คือกูใส่เบอร์ 6 ได้แล้วอ่ะกูใส่เบอร์ 6 ได้สบายเลยทีนี้ เราก็โดนเรียกตัวเราโดนเรียกตัวช่วงบ่ายต้องไปตรวจร่างกายเราก็ไปกับเพื่อนเราชื่อไอตีไอตีเนี่ยผอมเหมือนกูเลยหุ่นเดียวกันกับกูเป๊ะแต่มันเตี้ยกว่ากูนิดเดียวเองเตี้ยกว่า10 เซนเนี่ยมันเตี้ยกว่ากูนิดนึงกูก็กอดกับไอตีไอตีก็แบบเออแจ็คเราจะโดนไปว่าเพื่อนไม่รู้อ่ะอกกูเนี่ยมันถึง78อกกูมันผ่านซึ่งเกณฑ์เนี่ยเขาเอา75ถึง76แต่อกกูเนี่ย78ซึ่งมันได้เลยแหละอ่ะแต่น้ำหนักเนี่ยกับหุ่นเนี่ยมันไม่ได้มันผอมเราก็ไปตรวจร่างกายถอดเสื้อเราโดนถอดเสื้อเราก็ต้องถอดเสื้อกางเกงใส่มันปกตินะถอดแค่เสื้อถอดกำไรอะไรออกให้หมดแล้วเราก็ให้เขาตรวจร่างกายเขาก็ตรวจแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าไหนใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับร่างกายบ้างไม่ว่าจะเป็นกระดูกหักเอ็นเกี่ยวกับระบบเกี่ยวกับที่มึงจะเป็นทหารไม่ได้เอาง่ายๆมึงใช้ชีวิตลำบากอ่ะเราก็ยกมือขึ้นเลยเราก็บอกพี่ครับพี่เขาก็ไหนเป็นอะไรเราก็เอานิ้วให้เขาดูทุกคนจำ story เก่าผมได้ไหมที่ว่าผมเนี่ยเคยโดนเครื่องเจียเนี่ยเข้านิ้วแล้วเอ็นผมขาดไปข้างหนึ่งส่วนอีกข้างหนึ่งผมหายไป 50% นั่นแหละผมก็บอกเขาไปว่าเอ็นผมเนี่ยมันขาดซึ่งผมเนี่ยขาดยังไม่ถึงปีเขาก็บอกว่าไหนดูหน่อยดิเราก็ทำนิ้วให้เขาดูซึ่งนิ้วกูเนี่ยมันขยับได้ปกติเนี่ยมันขยับได้ปกติแต่มันจะตึงมันตึงตรงที่ว่าถ้ากูเอานิ้วลูบอย่างเงี้ยโอ้เสียวโอ้โหเสียวโอ้เสียวโอ้โอ้
白い。
ไม่ต้องลู่ข้างล่างก็ได้ลู่นิ้วกูปุ๊บกูก็เสร็จแล้วแตกเสียวมากโคตรดีโคตรรู้สึกดีทีนี้เขาก็เอากูไปนั่งเดี่ยวเลยแม่กูเนี่ยแฟนกูเนี่ยญาติกูเนี่ยนั่งลุ้นกันอยู่มองกูกันใหญ่แทบจะร้องไห้กันแต่ละคนมองกูว่ากูจะผ่านไหมเพราะเขาเห็นว่ากูโดนเรียกตัวเดินเข้าไปในไอ้ตรงตรวจร่างกายแล้วเขาก็ตรวจเราแล้วเขาก็พูดโอ้มันคงไม่ได้หรอกมั้งเอ็นก็ไม่ค่อยดีดูผอมก็ผอมเกินไปเป็นทหารคนหนึ่งโอ้เอามันไปอยู่ประเภทที่2พอเขาพูดว่าประเภทที่2กูดีใจมากกูแบบ แต่กูอะจะดีใจไม่ได้กูจะต้องทำตัวให้แบบว่าโอเคกูเป็นจริงๆกูก็เลยฟอร์มแต่ไม่ได้ฟอร์ม 100% เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วอะเพราะกูเป็นจริงๆอยู่แล้วกูก็ฟอร์มแบบว่าปกติกูเวลากูคุยกับใครอะกูก็จะแบบพี่ครับพี่พี่ครับผมพี่ผมขออันนี้นะครับน้ำท่อมสักแก้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่ครับผมขออันนี้หน่อยอย่างเงี้ยกูจะเป็นอย่างงี้แต่พอกูไปที่นั่นกูเป็นอย่างนี้เลยพี่ครับผมนิ้วผมไม่ค่อยดีครับผมมันขยับไม่ค่อยดีครับผมแบบนี้เลยกูไปแบบนี้เลยเวนี้เลยและเขาเห็นว่ากูไม่ได้เขาก็ให้กูไปอยู่บุคคลที่2บุคคลที่2คือบุคคลที่ร่างกายเนี่ยอาจจะไม่สมประกอบเท่าไหร่เช่นกระดูกหักบ้างกระดูกร้าวเอ็นนู่นนั่นนี่แต่มันอยู่ในเครือข่ายที่แบบว่าโอเคมันยังพอได้อยู่แต่ว่ามึงไม่เป็นก็ดีอย่างเงี้ยเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้บุคคลที่2เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ส่วนบุคคลที่4เนี่ยคือไม่ผ่านผมรู้แค่นี้นะบุคคล1 2 3 4เนี่ยผมไม่ค่อยรู้มากบุคคลที่4เนี่ยคือไม่ผ่าน ไอ้ตีเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยไอ้ตีนี่เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปตรวจร่างกายต้องไปชั่งน้ำหนักกับวัดอกอีกทีหนึ่งซึ่งตอนแรกอ่ะเขาแค่ตรวจร่างกายเผินๆก็คือถอดเสื้อแล้วก็ดูหุ่นแล้วก็ดูพวกมีบาดแผลอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วค่อยไปตรวจละเอียดอีกทีหนึ่งของกูเนี่ยไม่ต้องไปชั่งน้ำหนักไม่ต้องไปวัดอกไม่ต้องวัดส่วนสูงเพราะเขาจับกูไปอยู่บุคคลที่2เลยกูก็นั่งรอกูก็นั่งแบบนั่งหวังอะว่าแบบพอละไม่อยากเป็นลงทุนไม่เรียนรอดอลงทุนกินน้อยเป็นเวลา 4-5 ปีเพื่อมาวันนี้โดยเฉพาะและลงทุนอีก1สัปดาห์อดอาหารเพื่อลดน้ำหนักให้ถึงขั้นสุดไม่ออกกำลังกายมาเป็นเวลาหลายปีเพื่อเหตุผลนี้เหตุผลเดียวแล้วเป็นยูทูบเบอร์ซะด้วยถ้าติดขึ้นไปปุ๊บชิปหายแล้วงานกูเสียแฟนกูไปไหนก็ไม่รู้กูไม่รู้เหมือนกันถ้ากูติดทหารแฟนอาจจะหนีกูก็ได้ใครจะไปรู้สุดท้ายรอเวลาช่วงเวลาแห่งความตื่นเต้นกำลังจะเกิดขึ้นเขาเรียกทีละคนแล้วไปถามแบบบุคคลเลยว่ามึงเป็นจริงหรือเปล่าไหนเอามือมึงมาดูดิไหนเอานู่นนั่นนี่มึงมาดูดิกูโชคดีอย่างหนึ่งนะรู้ไหมโชคดีอะไรปกติการที่ร่างกายเราไม่ประสมประกอบเนี่ยเราจะต้องขอใบรับรองแพทย์ของทหารต้องไปโรงพยาบาลทหารแล้วขอใบรับรองแพทย์แล้วเอามายื่นให้เขาอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะยืนยันว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยจริงๆเขาถึงจะโอเคมึงไม่ผ่านโอเคมึงไม่ต้องเป็นแต่กูโดนสดเลียวๆวันนั้นไม่ได้เตรียมอะไรเลยเตรียมแค่ตัวกับใจมาอย่างเดียวก็ไปรอเรียกหลังจากที่เข้าบุคคลที่2ปุ๊บรอเขาเรียกตรวจแบบรอเขาเรียกแบบสอบถามอีกทีหนึ่งก็โดนเรียกเขาก็ถามเราก็เป็นผู้ชายคนนึงเลยแบบใส่แว่นแบบนี้เลยหน้าตาแบบดุๆเลยแบบทรงแบบธนาธรอ่ะเหมือนธนาธรเป๊ะเลยพูดกับกูอ่ะมึงเป็นจริงเหรอพูดกูอย่างเงี้ยเป็นจริงเหรอไหนมือมึงดูดิเราก็มือให้เขาดูเป็นได้นะเนี่ยมึงก็เป็นได้นะทำไมจะเป็นไม่ได้เอ็นแค่นี้เองร่างกายผอมไปหน่อยเข้าไปเดี๋ยวก็บึกเดี๋ยวก็ฟิตขึ้นไอเราก็พูดเลยแต่ว่าเอ็นผมขาดนะครับเอ็นผมไม่ไหวจริงๆมันแบบผมวิดไม่ได้ผมยกของหนักไม่ได้ผมเจ็บไอ้จริงๆกูยกของหนักไม่ได้จริงๆนะมือเนี้ยข้างเนี้ยถ้ากูยกปุ๊บกูจี๊ดเลยเขาก็ไอ้กูเนี่ยก็นั่งลุ้นเลยลุ้นแบบอย่านะมึงอย่านะมึงอย่าให้กูเข้าไปจับนะเขาก็มองเราสักพักนึงเขาก็เขียนเอกสารโอเคกลับบ้านได้ กูนี่แบบพระเจ้าสร้างสรรค์กูโอ้โหไอ้ตีโดนตรวจเช่นเดียวกันไอ้ตีเดินออกมาพร้อมกับกูไอ้ตียิ้มแย้มกูกอดไอ้ตีอ่ะกอดคอแบบ ไอ้ตีเพื่อน รอดแล้วกลับบ้านครับกลับบ้านครับเรียบร้อยกูตั้งแต่อายุ16ปียัน21ปีที่อดทนมาทำทุกอย่างมาไม่ติดทหารเดินเข้าไปพ่อกับแม่กูดีใจมากตบมือกับกูแฟนกูร้องไห้กูกอดแฟนกูกอดทุกคนที่กูรักและกูก็บอกว่าโอเคกูไม่ติดทหารแล้วใช้ชีวิตให้อย่างเต็มที่ลุยในสิ่งที่ฝันและอยากทำมาโดยตลอดสิ่งที่อยากฝันนั่นก็คือการได้ทำคลิปแล้วก็ให้พวกมึงเนี่ยที่ดูกูอยู่เนี่ยดูกูต่อไปและกูก็อยากจะเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ไม่ขาดไม่แคลนกูสามารถทำอะไรก็ได้ในสายงานนี้ที่กูมอบความสุขให้กับพวกมึงได้ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการใช้เงินจ่ายกูขอแค่นั้นตอนนี้กูได้แค่พูดเพราะกูไม่มีเงิน เงินกูน้อยมาก เดือนหนึ่งกูยังได้ไม่ถึงหมื่นเลยกูพูดตรงๆเนี่ยแต่กูมีความสุขอะไรที่กูมีความสุข มันก็ทำได้นาน ถูกไหมและนี่ก็คือเรื่องราวของการที่กูไม่เป็นทหาร ร่างกายไม่ผ่าน ปู่กับย่ากูเนี่ยพูดอีกอย่าง ปู่กับย่ากูเนี่ยบนไว้ที่ศาลที่ต่างจังหวัด หัวหมู2หัวเหล้าขาว1ขวด เบียร์1ขวด บุหรี่2ตัว กูจะต้องลงสุรินทร์เลยวันนั้น หลังจากที่กูไม่ได้ปุ๊บกูลงสุรินทร์เลย แล้วไปทำพิธีขอบคุณ ซึ่งกูไม่ได้อินอะไรกับเรื่องการบนอะไรอยู่แล้วกูเฉยๆนะไม่งั้นกูคงบนไว้หนักแล้วบนด้วยตัวเองด้วย ซึ่งกูไม่บนกูเฉยๆย่ากูเนี่ยดีใจทุกคนในครอบครัวกูวงตระกูลกูดีใจโอ้โหแจ็คมันไม่ติดทหารเว้ยแต่หลายคนโดยเฉพาะพ่อกูเนี่ยอยากให้กูติดทหารมากสมัครเลยแจ็คสมัครเลยลูกเป็นแค่3เดือนลูก3เดือนก็ชิวๆแล้วเดี๋ยวก็ออกมานั่งเล่นกับพ่ออะไรเงี้ยมานั่งเล่นเงี้ยไปฝึกหน่อยชอบปืนไม่ใช่เหรอชอบพ่อผมชอบแต่ผมไม่ได้อยากเป็นมันเสียเวลาชีวิต และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของการเกณฑ์ทหารของผมแจ็คกี้
ผู้ชายแบบฉันชอบแต่ตอนถอดเสื้อผ้าแล้วก็ตอกตอกเสียบเสียบสดตอกสดสดเสียบสด
เวลาเขาโทรมาก็โอนให้เขาตลอด
ทรัพย์นี่ฉันยังไม่ได้เอา
เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวผัว
เสียบเสียบ